สวัสดีครับ อุ้มเขยภูเก็ตสวัสดีน้องๆเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมใหม่แล้วก็กดติดตามให้ผมนะครับขอบคุณจากใจเลยนะครับผมส่วนวันนี้ผมก็จะมาคุยเรื่องงานที่เปิดรับสมัครในช่วงนี้นะตอนนี้ก็เปิดรับสมัครอยู่สองประเทศด้วยกันนะครับงานเกษตรด้วยกันทั้งคู่นะครับค่าแรงคู่ขี้สูสีกันนะครับแต่ว่าในเรื่องของลักษณะงานอาจจะแตกต่างกันนะครับลักษณะงานแตกต่างกันอย่างไรเดี๋ยวเรามารับฟังด้วยกันครับผม งานที่เปิดรับสมัครในตอนนี้นะครับก็มีอยู่ประเทศอิสราเอลและเกาหลีใต้นะครับรับสมัครเป็นงานเกษตรด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่น่าเสียดายที่ว่าเขาไม่ได้รับผู้หญิงนะครับในรอบนี้นะครับทั้งสองประเทศเลยนะครับก็เสียดายแทนน้องๆผู้หญิงเพื่อนๆผู้หญิงด้วยนะครับแล้วอย่างนี้เราควรจะเลือกไปประเทศไหนดีส่วนข้อดีข้อเสียมันก็มีอยู่แตกต่างกันนะครับใครสนใจที่จะมาเกาหลีใต้ก็มีเงื่อนไขความยุ่งยากอยู่นะครับก็คือเราต้องสอบภาษาเก็บคะแนนแข่งขันกับผู้แข่งขันคนอื่นนะครับถ้าเราสอบผ่านก็มีโอกาสที่จะได้เข้ามาครับส่วนงานประเทศอิสราเอลนะครับก็คือเราลงทะเบียนแล้วก็สมัครทิ้งไว้รอคิวรอลำดับแค่นั้นเองนะครับก็คือไม่ไม่ต้องไปสอบให้ยุ่งยากเลยนี่คือข้อดีของประเทศอิสราเอลนะครับถ้าใครสนใจที่จะไปทำงานเกษตรจริงๆนะครับโดยไม่ได้สนใจว่าต้องเป็นประเทศเกาหลีใต้นะครับประเทศอิสราเอลเป็นประเทศที่น่าสนใจกว่านะครับสำหรับความคิดส่วนตัวของผมนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันเขาเปิดรับเฉพาะเกษตรใจอาจจะรออุตสาหกรรมของเกาหลีใต้นะครับแต่บางทีมันรอไม่ไหวนะครับไม่รู้ว่าเขาจะเปิดรับเมื่อไหร่บางทีภาระต่างๆมันก็รอไม่ไหวนะครับถ้ามีโอกาสเขาเปิดรับสมัครให้แล้วเราคว้าไว้ก่อนนะครับผมจึงมองว่าประเทศอิสราเอลเป็นประเทศที่น่าสนใจอีกประเทศหนึ่งนะครับซึ่งรายได้คู่ขี้สูสีกับเกาหลีมากนะครับหรืออาจจะพอๆกันเลยนะครับตรงนี้นะครับบอกไว้ก่อนเลยว่างานที่ประเทศไหนก็แล้วแต่นะครับอยู่ที่ดวงของเราเหมือนกันนะครับว่าเราจะไปตกที่ทำงานดีหรือไปเจอเถ้าแก่ดีก็อยู่ที่ดวงนะครับไม่ใช่ว่าทุกคนไปแล้วจะประสบความสำเร็จทุกคนนะครับก็ต้องให้ทุกคนให้เพื่อนๆน้องๆเข้าใจในข้อนี้ด้วยนะครับก่อนที่จะตัดสินใจไปทำงานต่างประเทศนะครับขอให้เข้าใจเรื่องของดวงด้วยนะครับทุกคนที่ออกมาขายแรงต่างประเทศวัดดวงกันทุกคนนะครับวัดดวงกันล้วนๆเลยนะครับอย่างนี้เราควรที่จะเลือกไปประเทศไหนดีนะครับผมถ้าเป็นผมก็แนะนำอย่างนี้ก็ได้นะครับสมัครทิ้งไว้ทั้งสองประเทศเลยก็ได้นะครับถ้าเกาหลีสอบผ่านก็มาเกาหลีนะครับแต่ว่าในเรื่องของงานถ้าถึงฤดูนะหน้าหนาวงานอาจจะน้อยหรือไม่มีงานให้ทำเลยนี่คือข้อเสียของงานเกษตรในเกาหลีใต้นะครับอาจจะเป็นเฉพาะบางสถานที่เท่านั้นนะครับบางบางที่เถ้าแก่อาจจะมีงานให้ทำตลอดนะครับแต่ส่วนใหญ่หน้าหนาวจะทำงานนอกพื้นที่ในพื้นที่โล่งเนี้ยจะทำไม่ได้นะครับนี่คือข้อเสียของเกาหลีใต้นะครับส่วนที่ประเทศอิสราเอลก็จะมีข้อแตกต่างในเรื่องของงานที่แตกต่างกันในส่วนนี้นะครับประเทศอิสราเอลเนี่ยอาจจะมีงานให้ทำตลอดมีโอหรือมีงานให้ทำเยอะกว่าเกาหลีใต้แน่นอนผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าเป็นประเทศที่ทำเกี่ยวกับการเกษตรโดยตรงแล้วก็ภูมิอากาศที่แตกต่างกันสำหรับใครที่ลังเลอยู่นะครับก็ พิจารณาดูได้นะครับ สมัครทิ้งไว้ สอง ประเทศไม่เสียหายนะครับ ก่อนที่ผมจะมาที่เกาหลีเนี่ยนะครับ ผมก็ไปสมัครอิสราเอลทิ้งไว้เหมือนกันนะครับ ผมก็สมัครทั้งสองนะครับ ระยะเวลาผ่านไปประมาณสักปีหนึ่ง ผมก็สอบสอบเกาหลีผ่าน สอบทักษะผ่านทั้งสองรอบนะครับ แล้วก็ได้คะแนนถือว่าอยู่ในระดับดีนะครับ พอสอบผ่านปุ๊บ แล้วถึงวันที่สัญญาจ้างของงานประเทศเกาหลีออก ตรงนี้ผมก็เลือกได้อยู่ในใจแล้วว่า ผมต้องมาเกาหลีเท่านั้นนะครับ เพราะว่าผมมี สอง ตัวเลือก พอสัญญาจ้างเกาหลีออกงานอิสราเอลก็เรียกตัวผมถึงคิวของผมพอดีนะครับ เจ้าหน้าที่ก็โทรมาตามนะครับว่าลำดับของเราถึงแล้วนะ ให้มารายงานตัววันที่เท่านั้นเท่านี้นะครับ ผมก็บอกปฏิเสธกับเจ้าหน้าที่ไปว่าผมไม่ไปแล้วนะครับ ทางเจ้าหน้าที่เขาก็แนะนำให้ไปเซ็นยกเลิกเซ็นลาออกอะไรเงี้ยเพื่อในอนาคตเราอาจจะได้สมัครอิสราเอลอีกครั้งนะครับ ก็คือทำการยกเลิกให้เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ ถึงจะสมัครอีกรอบได้เนี่ยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สมัครทิ้งไว้ทั้งสองที่เลยนะครับ สมมุติว่าเราสอบเกาหลีใต้ไม่ผ่าน ก็ยังมีตัวเลือกอิสราเอลเป็นที่แน่นอนนะครับ เพียงแค่ว่าเราต้องรอลำดับคิวเท่านั้นเองนะครับสำหรับคนที่สนใจอยากจะมาเกาหลีจริงๆนะครับไม่ต้องไม่ต้องการที่จะไปประเทศอื่นนะครับบางบางทีอาจจะคิดว่าอย่างนี้นะครับ ถ้าผู้ชายสมัครเกษตรอาจจะได้เข้ามาง่ายเข้ามาเร็วนะครับ ขอเพียงแค่ว่าสอบให้ผ่าน บางทีถ้ามาถึงแล้วเจอเถ้าแก่ที่ไม่โอเคนะครับ งานไม่ดีสถานที่พักผ่อนไม่ดีหรืออะไรต่างๆ ปัจจัยหลายอย่างนะครับ ถ้ามันไม่โอเค บางคนอาจจะไม่สนใจไม่แคร์อาจจะใช้วิธีแบบขอย้ายหรือแต่ส่วนใหญ่นะครับ ขอย้ายยากนะครับ ถ้ามาแล้วขอย้ายยากมากเป็นเรื่องที่ยากสำหรับคนที่มาแบบถูกกฎหมายนะครับ เรื่องขอย้ายงานเนี่ยจะมีปัญหาซะส่วนใหญ่นะครับ บางคนอาจจะคิดว่าถ้ามาแล้วเนี่ยถึงย้ายไม่ได้ก็จำเป็นต้องเปลี่ยนสถานะวีซ่าของตัวเองนะครับ จากที่มีวีซ่าก็เป็นผีนะครับ เป็นแรงงานผิดกฎหมายไปเลยนะครับ ถ้าใครจะรองานอุตสาหกรรมนะครับของเกาหลีใต้ ถ้าใครไม่รีบร้อนนะครับ ก็แนะนำให้รองานอุตสาหกรรมเกาหลีใต้ก็ได้นะครับ แต่ว่าคู่แข่งน่าจะเยอะนะครับ คู่แข่งน่าจะเยอะเพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจบ้านเราก็แย่นะครับ พี่น้องหลายคนอาจจะตกการตกงาน รอการรองานนะครับ ก็เลยทำให้งานที่ต่างประเทศมันเป็นตัวเลือกสำหรับผู้ที่ดิ้นรนนะครับ ก็เหมือนผมนี่แหละนะครับ ต้องดิ้นรนนะครับ เพื่ออนาคตของครอบครัวของเรานะครับ ถ้าใครไม่รีบร้อนนะครับ น้องๆผู้ชายก็แนะนำให้รองานอุตสาหกรรมที่ประเทศเกาหลีก็ได้นะครับ แต่ว่าตั้งใจอ่านหนังสือนิดนึงนะครับสำหรับเกาหลีใต้นะครับถ้าได้มางานอุตสาหกรรมหรือว่าก่อสร้างเนี่ยส่วนใหญ่มันจะโอเคกว่างานเกษตรหรือปศุสัตว์นะครับ เพราะว่ามันจะมีมาตรฐานที่ดีกว่ากันนะครับ ส่วนน้อยนะครับที่ที่จะไปเจอที่ไม่ดีหรือเจอเถ้าแก่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็อย่างที่ผมเล่ามาตั้งแต่ต้นนะครับ ว่ามันอยู่ที่ดวงของเราเหมือนกันครับ อยู่ที่ดวงล้วนๆนะครับ ก็อย่างนั้นแหละนะครับ ถ้าใครไม่ไม่ไม่แคร์ว่าต้องเป็นงานอะไร มีโอกาสก็คว้าไว้ก่อน ก็นั่นแหละนะครับไหนๆก็จะสมัครแล้วนะครับ ก็สมัครทิ้งไว้ทั้งสองทางเลยนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ อันไหนได้ก็ไปอันนั้นนะครับ รายได้ก็พอๆกันนะครับ เออแต่ว่าอีกเรื่องนึงนะครับ อายุใครที่อายุอ่าเยอะแล้วอาจจะ สามสิบหก ขึ้นไปนะครับ ไม่ต้องรองานอุตสาหกรรมก็ได้นะครับ เพราะว่าบางทีมันอาจจะกินเวลาของเราไปนานนะครับ ทั้งสองประเทศเนี่ยรับถึงอายุ สามสิบเก้า ปี ด้วยกันทั้งสองประเทศนะครับ ไม่ว่าจะงานอะไรนะครับ ก็แนะนำคนที่อายุเยอะแล้วก็สมัครรีบสมัครคว้าไว้เลย อันไหนก็ได้ประเทศไหนก็ได้นะครับ สุดท้ายก็ขอให้ทุกคนสมหวังดังตั้งใจนะครับ ในการมาตามหาฝันในต่างประเทศนะครับ ก็ขอให้ถ้าใครจะมาเกาหลีใต้ก็ขอให้สอบผ่านนะครับ ได้คะแนนเยอะๆทุกคนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมฝากไว้คลิปหน้าด้วยครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ